การอบรมเลี้ยงดูคนชั่วอายุต่อไปเพื่อการดำเนินชีวิตคริสตจักร ซื่อตรงและสัตย์ซื่อ ข้อสาม เปาโลกล่าวว่า เพราะว่าคำเตือนสติของเราไม่ได้เป็นมาจากความผิดเพี้ยนหรือความมลทินหรือการใช้อุบาย คำว่าความผิดเพี้ยนชี้ถึงเป้าหมาย คำว่าความมลทินชี้ถึงแรงจูงใจ และคำว่าการใช้อุบายชี้ถึงวิธีการ ทั้งสามสิ่งนี้ล้วนเป็นของมารและเป็นมาจากมารที่เจ้าเล่ห์และล่อลวงมนุษย์ คำว่าคำเตือนสติ ครอบคลุมถึงการพูด การประกาศ การสอน การชี้แนะ และการเตือนสติ การเตือนสติของเปาโลนั้นปราศจากความผิดเพี้ยน ความมลทิน และการใช้อุบาย เหล่าอัครทูตไม่มีความโลภ และพวกเขาก็ไม่มีเจตนาที่จะหาผลประโยชน์จากผู้หนึ่งผู้ใด การที่พวกเขานำกิตติคุณมายังชาวเมืองเทสะโลนิเกนั้น ทั้งซื่อตรงและสัตย์ซื่ออย่างสิ้นเชิง พระเจ้าทรงเห็นชอบ ข้อสี่กล่าวว่า แต่ว่าพระเจ้าทรงเห็นชอบที่จะมอบกิตติคุณไว้กับเราฉันใด เราจึงกล่าวไปฉันนั้น ไม่ใช่จะให้เป็นที่ชอบใจมนุษย์ แต่จะให้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า ผู้ทรงชันสูตรใจเราทั้งหลาย การมอบหมายของพระเจ้านั้นขึ้นอยู่กับความเห็นชอบของพระองค์ ซึ่งเป็นผลมาจากการทดสอบของพระองค์ ก่อนอื่น อัครทูตได้ผ่านการทดสอบจนได้รับความเห็นชอบจากพระเจ้า จากนั้นพระเจ้าจึงทรงมอบหมายกิตติคุณให้เขาเหล่านั้น ดังนั้นการที่พวกเขากล่าวหรือประกาศกิตติคุณออกไปจึงไม่ได้เป็นมาจากพวกเขาเอง เพื่อจะเป็นที่ชอบใจมนุษย์ แต่เป็นมาจากพระเจ้า เพื่อให้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า พระองค์ทรงชันสูตร ตรวจสอบและทดสอบใจของพวกเขาตลอดเวลา คำว่าเห็นชอบในข้อสี่มีความหมายเป็นนัยถึงการถูกทดสอบ พระเจ้าทรงทดสอบเหล่าอัครทูตก่อนที่พระองค์จะทรงเห็นชอบพวกเขา บนพื้นฐานของความเห็นชอบนี้ พระเจ้าจึงได้ทรงมอบหมายกิตติคุณให้แก่เขาเหล่านั้น พระเจ้าได้ทรงกระทำเรื่องนี้ด้วยความระมัดระวัง เพราะว่าพระองค์ทรงทราบถึงใจของพวกเขา ตามความเห็นของเรานั้น เนื่องจากที่พระเจ้าทรงทราบทุกสิ่งอยู่แล้ว จึงไม่มีความจำเป็นที่พระองค์จะมาทดสอบเรา จริงอยู่ ก่อนที่พวกเราจะเกิดนั้น พระองค์ก็ทรงทราบอยู่แล้วว่าเราจะเป็นคนแบบไหน ถ้าเช่นนั้นแล้ว เหตุใดพระเจ้าจึงต้องทดสอบเราอีกเล่า การทดสอบของพระเจ้าไม่ได้มีเพื่อพระองค์เองเป็นสำคัญ แต่มีไว้เพื่อเราเป็นหลัก พระเจ้าทรงรู้จักเรา แต่เราไม่รู้จักตัวเอง เพราะเหตุที่เราไม่ได้รู้จักตัวเองอย่างเพียงพอ เราจึงอาจคิดว่าเรานั้นเที่ยงตรง ซื่อตรง และสัตย์ซื่อ แต่ในขณะที่เราถูกวางไว้ในการทดสอบนั้น เราก็จะมองเห็นถึงสิ่งที่เราเป็นอย่างแท้จริง และค้นพบว่าในตัวเราเองนั้นไม่ซื่อตรง สัตย์ซื่อ หรือน่าเชื่อถือเลย ด้วยเหตุนี้ การทดสอบของพระเจ้าก็ได้พิสูจน์ตัวเราเอง หลังจากที่พระเจ้าทรงพิสูจน์เราเช่นนี้แล้ว เราจึงจะได้รับความเห็นชอบ ข้าพเจ้าขอหนุนใจผู้ที่เป็นอนุชนว่า จงอย่าได้มั่นใจในตัวเอง เพราะว่าพวกเขายังไม่ได้ผ่านการทดสอบ ข้าพเจ้ามีความมั่นใจว่าพระเจ้าจะทรงใช้ผู้ที่เป็นอนุชน แต่พระเจ้าต้องทดสอบพวกเขาก่อน จากนั้นพระองค์จึงจะใช้พวกเขาได้ พระเจ้าไม่อาจมอบความไว้วางใจไว้กับเราได้เลย จนกว่าเราจะได้รับความเห็นชอบ ซึ่งเป็นมาจากการทดสอบของพระองค์ ความไว้วางใจของพระเจ้านั้น ตั้งขึ้นอยู่บนพื้นฐานของการที่เราได้รับความเห็นชอบจากพระองค์ แต่ว่าเราก็ไม่อาจได้รับความเห็นชอบด้วยตัวของเราเอง มีเพียงหลังจากที่พระเจ้าได้ทรงทดสอบเราแล้วเท่านั้น พระองค์จึงจะทรงเห็นชอบเรา จากนั้นพระองค์จึงจะทรงมอบบางสิ่งไว้กับเราและเริ่มต้นใช้เรา เช่นนี้เอง พระเจ้าก็ได้ทรงมอบกิตติคุณไว้กับเหล่าอัครทูต เนื่องจากเหล่าอัครทูตได้รับมอบกิตติคุณแล้ว พวกเขาจึงไม่ได้กล่าวให้เป็นที่ชอบใจมนุษย์ แต่ให้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าผู้ทรงชันสูตรใจของเราทั้งหลาย การกล่าวของพวกเขานั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจของพระเจ้า เนื่องจากพระเจ้าได้ทรงมอบกิตติคุณไว้กับพวกเขาแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงได้กล่าวให้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า ในข้อสี่เราได้มองเห็นว่าเราต้องได้รับความเห็นชอบจากพระเจ้าก่อน จากนั้นพระองค์ก็จะมีบางสิ่งมอบไว้กับเรา หลังจากนั้นเราก็จำเป็นต้องกล่าวให้เป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้า ผู้ทรงชันสูตรเราทั้งหลาย นี่ก็บ่งชี้ว่าเราทั้งหลายจำเป็นต้องผ่านการทดสอบ การเห็นชอบ และการไว้วางใจ จากนั้นเราจึงจะมีบางสิ่งที่จะประกาศและสอนได้ เราไม่เคยใช้คำพูดประจบประแจงเลย ตามที่ท่านทั้งหลายก็ทราบอยู่แล้ว หรือมิได้ใช้คำพูดกลบเกลื่อนเพื่อความโลภ พระเจ้าทรงเป็นพยานฝ่ายเรา คำว่ากลบเกลื่อนในภาษากรีกยังมีความหมายถึง เสแสร้ง ปกปิด การใช้คำพูดกลบเกลื่อนเพื่อความโลภก็คือการนำพระคำของพระเจ้าไปเจือปนและไปขายกิน นี่ยังเป็นการเสแสร้งว่าอยู่ในธรรมเพื่อผลประโยชน์ ตามข้อห้านั้น เหล่าอัครทูตไม่เคยใช้คำพูดประจบประแจงเลย เราทุกคนต้องหลีกเลี่ยงการประจบประแจง จงอย่าได้พูดในลักษณะที่ประจบประแจงผู้คน ในข้อนี้เปาโลยังกล่าวอีกว่า เหล่าอัครทูตไม่ได้ใช้คำพูดกลบเกลื่อน ซึ่งก็คือคำพูดที่ปกปิดเพื่อความโลภเลย พวกเขาไม่ได้มีแรงจูงใจที่ชั่วร้าย ซึ่งต้องปกปิดไว้ด้วยวิธีการบางอย่าง เนื่องจากพวกเขาไม่ได้มีการกลบเกลื่อน หรือการเสแสร้งใดๆ ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้นำพระคำของพระเจ้าไปเจือปนหรือไปขายกิน การนำบางสิ่งไปขายกินก็คือการนำสิ่งนั้นไปผสมกับวัสดุที่ด้อยกว่า ยกตัวอย่างเช่น การนำทองคำไปผสมกับทองแดง หรือการนำไวน์ไปผสมกับน้ำ และต่อมาก็นำสิ่งนั้นไปขายราวกับว่าสิ่งนั้นบริสุทธิ์ไร้สิ่งเจือปน ตลอดหลายศตวรรษที่ผ่านมา มีนักประกาศและผู้สอนพระคัมภีร์จำนวนมาก ได้นำพระคำของพระเจ้าไปขายกินในลักษณะนี้ พวกเขาได้ประกาศภายใต้การกลบเกลื่อนเพื่อให้ตัวเองได้รับผลประโยชน์ จากข้อห้าเราได้เรียนรู้ที่จะหลีกเลี่ยงคำพูดที่ประจบประแจง และคำพูดที่กลบเกลื่อนเพื่อความโลภ ในการงานคริสเตียนของเรานั้น เราต้องไม่ให้ฐานะสำหรับเรื่องราวที่ไม่สะอาดเช่นนี้ ผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ควรใช้การประจบประแจง หรือมีการกลบเกลื่อนบางอย่างเพื่อความโลภ ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเมตตาต่อเราทั้งหลาย และชำระเราให้บริสุทธิ์จากเรื่องราวเหล่านี้ทั้งสิ้น แต่ขอให้เราทั้งหลายสามารถกล่าวได้ว่าเราไม่ใช้คำพูดที่ประจบประแจงและไม่มีคำพูดกลบเกลื่อนใดๆเพื่อความโลภพระเจ้าทรงเป็นพยานฝ่ายเรา